สวัสดีสวัสด,พพดีพี่น้องมาเนะดินมาเดินกินเขากับผัดหอยแมงผู้เต็มจานบักใหญ่ๆพี่น้องมอนนะหอยแมงผู้ได้เลนะกับอันข้าวเจ้าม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 าหอยน้อยใหญ่หน้อยหน่อยมีหมดเสะไปพี่น้องหิวเขา ซื้อมาจักเดียวสิบสามดอนแบบในใหญ่ได้พี่น้องเนะีนย <ๆ S 1> <ๆ>่ยนใหใหญ่ๆกินกับเขาขึ้นจัดแล้วไปซื้อมาแต่การนันซิโก้การซีโก้โค้งย่างมาท่านมากินก่อนนมาลำลังกินลำลัง มาก,ก่อนกินอนเอาสบายดีก่อนอ่ะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมนี้กินผัดหอยน้ำกันเด้อบึงกองอหอยแมงผู้บ่พอดีป่ะเด็ดเจียวมาอวกอลเดียวเผ็ดอืมกันสั่นแล้คนเบื่องไหนจึงสิได้เห็นบนเนี่ยนี่เห็นแต่ครึง่ง ครึ่งหนึงครึ่งหน่งก็ได้ลยเดีห้นดีพี่น้องเด้อแสบแบอยู่เนาะยังบท่านมีใบกะเพราพี่น้องบัวดาพวบัวาพยังหนอนกะหลักบงแสบอยู่แสบอยู่ผันหอยยิงก็ข้าเจ้าก็ไม่เป็นหอ น้อยนี่คื็บ่มีไน่เหี้ยบอ่ะได้เหียบอ่ะได้ใหญ่อ ouais ยู่เนาะนเพแต่บ่แ่ักิดสามหน่อยช่นหเดีตอนผกิดกัน ใช่ย,ยูบบดได้ตามพัดเอาตัดเอาเพราะว่าบัหมักมันเผ็ดหอืมรสอันดงเลยเขาตะโกนนะเนี่ยแซ่บนะมันมีวิตามิน,นกินเลยใบกิ่วกับใบขี้ผืนแห้งได้พี่น้องตัวเปียกยังโบทันใหญ่โบราณเก็บยันพ่อเป็นชายปุ๋ย ใครทุกคนนะทันจือพัดจตชงเถ้อซือ้อสิอสกระเรียนกันกด,ดีกว่าไปซื้อหดอนอยู่เนี่เน,นี่นอนวยบังใหญ่นายมา và mình nổi này. Này, này. Này, này này nhảy uẩn lắm Một trời đấy hỏi Xẹp xẹp hôm nay lên nó mới <laughs> chín năm cả Bọn mặt đây này Mặt tụi ạ Ôi xe xe là xám không hơn bỏ tụi Nổi đơn khăn rồi mà Nổi đơn khăn nhằm bộ tiền đi โพี่้อาม่อาไน่้อย่ไดตัวนี่ติมปากติมคำยังแทรกนล้าเมิ่งไงทอเฉยไหมอยข้าปุกยม่ห้อยเดี่ยวแนัน้อยก็เด็ววม่ห้อยเขาเก็บเอาทำส่ะ้อดเดี่ยว ือบอเชิงตันคือเด้ิวเกตคือบอเชิงตันไปติ๊กเบ๊กไปแต่ห้าโมงไปเป็นรถเอ็กซิเดนรถไม่ไม่ขาดร,ร,รถไปแล้วเนาะรถขะเ,เข้ามาแจ็อกเนาะคนเนววียวให ันเพียวจะเสียชีวิตเตบึ่นจีนรถทั้งหนาจนพับเขาตารักตายเขาตารักาตายะต่ตาต้นไม้แล้วแบบว่ากับบ้า,าหัวของเขานั่เขาเมาโดดเป็นมโนมียองนะไม่หลด,ดนะยันเมาเาเมาจะลืมรับในประมาณนั้นแหละก็ถ่ายนั้นประมาณสามนาที รถไปอ้าวนีอย่างไคมาหมักด้วยวะเบืบ้อง,งขา,ขา,ขาขงๆมันโดนอุบัติเหตุลดเข้ามาแกเอาขดหนึ่งโบเห็นดอกต่อไปขดแล้วมีแต่ถูกมาเห็นเลยเข้ามาถูกเอาลดไปย่านเนี่ยขนอยครับรถเนี่ยระวังสุดๆคือคนตกหนึ่งโต๊ะแรกไว ดันมันลื่นทึกถึงหนึ่งนมันลื่นเอาเนาะตอนแลนมาตะพอดีดาการเข้าแคนดิก้กี้หันรถทางข้าปูหยางใหม่นราพ่อแม่พี่นอ้องข้าน้อยเราไ่ได้แล่นเต็มสปีดเลยเจ็ดซิปเจ็ดซิปแปดซิปโอ้เกือบพอเบรกไม่อยู่มันลงคอยบาตนี่โอ้ยลุ้เนียจนตกใจไปเลยทางข้าปูหยางใหม่ห้ามแล่นไว้พ่อแม่พี่นอ้องมันยังมีน้ํามันอยู่นะเนี่ยมนันแห้งคัรนะัะ พังพังพิษขอโทษพี่น้องบ่าพิษเด้อแดนบัวเต็มจะปีไปแบบเจ็ดชิแบแปดชิบขอโทษเนาะพี่น้องกติว่านะเอ้าบัวเต็มจะปีเจ็ดชิบแปดชิปโอ้เกือบมอบัอยู่พ่อแม่แ<ต>พี่น้องขนดเป็นผู้พังกันนอแต่หายบัแต่เขอโทษที่พี่น้องด้วจอดไปแล้วนซึ่งจอดนั้น,น,น,นยังยานเลยบ้านเนี้ย กินมันหมดเด้อนอ่วยนี่มันก็เป็นสีตามม่างงมันจอดอเมริกามันขาวมันเป็นสีทองเนาะมันขาวมันจอดอเมริกาตอนนี้กินลูกซอสขนยเคยไปเก็บได้บอลเขาจะลูกหอยนี่หอยแมลพูปปเนเขาเคยไปเก็บครูหนึ่งเจ็ดไปตอนทิพยตอนนนะ้ ขู่ข้าวเดีเลยสําเก็บข้าเดียวกับอะไรขู่ข้าวเดยกินอ,อยู่นันแลนดสันปะพอกินกินมีซื้อกับอืมขอโทษเก็บมากินเออนะอามาเป็นช่องขู่อมากกมากินเือแก็วพอเข้าไ,ปไปงเนาะเขาบริกที่ตอนด้จะไปกินแบบอ่ เอาแต่น่วยใหญ่อยู่หันก็ากเอาหน่วยใหญ่บอยเอาหน่วยหน่อยเอาแต่หน <c oughs> ่วยใหญ่อืมจะแม่เป็น้องตับอ่อนแต่ห้านซื้อมากินอีกมันคือเป็นแพงไหมยังพอได้โอ้นั่นเหยอจะพักเท่าไรเนี่ยพัึ่งๆเนี่ยพาหมอเนี่ยมันบวอละเก็บบวบบวายมันปลอมออกนะ ติ๊กปลาเส้นนี่ก็โอ้ได้สมควรอยู่ผมแม่เป็นน้องตัวใหญ่ๆกะแข็งเขาตัวตัวใหญ่ไม่แต่ปลาไว้แบกสวยมากลยบุกินเวยกินกินนเส้าประมาณสี่โมงห้าโมงกินสวยมากแปดโมงเก้าโมงลุงบุกิน โอ้ยน oh, ้นมเกินแล้วก็จะไปคือด like ูงเรื่องไปยานมัไกนกินเป็นวงเป็นยามสวยมากเลยตึกกรบอยว่าดูงเขาก็ยังไงน้นมเคกินคันกระตุกเปลนถ้าโต๊ะโปเปนปันใด้อก็บโปรเกลหนึ่งต๊ะอยู่หรอกน้ำผาเกือแบบเราไเอ็งยังอืมต้นออยเลยเอาถ่งยางถิ่มเย ไปถิ่ม on กับการบ้านน้นัติงไปถิ่มสุทิอยู่มุงนอกมันไม่ใช่ิมขึ้นอยู่บ้านเจาิ่มไปตุทิ่มกูได้อนามาจ่ายคนก็เนอนามาส่เขาหนาก็นนหน่อยหนางห้อยนี่ยขาัดเนีาวิัดเป็นในมอนบ่แช่มันก็ได้หนอนเลยละ หุ้มวมนี้ฮัดกลิ่นเนาะบมูฮัดเนาะหอยนี่ไม่เคยกินกลิ่นได้หอยแคนอยู่แคนเป็นเพื่อนไปในเช่นแคนต้องเซ็ตเซ็ตพ่แม่พี่น้องมันกินน้ำกันเด้อชิบัวอยุกไกยู่ไสมิใช่แค่แล้วแต่มากินน้ำปลาน้ำลุงก็ว่าไปเนาะน็อตคือถึงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเพราะกินข้าวดีว่าเป็นจานไม่เคยกินข้าวร้ายเป็นไอ้แจ็คเก็อพี่น้อง คือปากคือข้อใบาที่หู่ใยังไงี่หุใบแห้งก็ใบเตยปีกายเนี่ยปีนี้ยังอ่อนอยู่ที่บงสมาใส่กับบหงส์แบบมันอ่อนใบแก่ๆมนนนนนนันยังหอสเห็นบาแล้วนี่นั่งกะดับเนาะแกเ็ดเปโอ้ขึ้นอย่างละนางผูกานนางผูกาน ซาตร์แน่เลยผ้ไม่กินน้ำตาลมันจะแทรกไยขยะแค่แมันไฟบ้านไปสุดหเอลึงกินหมดดันไปบ,อ,อ,บอกขอบ<ม>เขายังเยอะ้งางจออ กินจังเลยชื่อซุปซองนะเปยันอิ่มกินสดก็เป็นยังโอ้บางทีมันก็แหมเป็นนกกาบกาบเนี่ยขี้มันมันจะบ่ห้อยเลยนี่เราบ่คิดว่าพัดเขแม่เป็นาะกาบห้อยแต่ว่าขี้ห้อยไปว่เนี้ยห้อยคือว่าเรื่องขับรถเนี่ยขับกูเต็มสจะปีดเจ็ดสิบแปดสิบป่ว ผู้พังมปสิงงเลยเนาะว่าปรตีนจะเป็ีนไปเจ็ดสิบแปดสิบคือสิบาแหละมันเน่ได้ว่าหมอเนี่ยว่ตลกบ่ตอนนั้นเลยโอายานมาเลยแต่กันน for ่อยขับรถระวังเจเห็นเขาปูยางไหมสู้ลดลงนล่นแหละบอกว่าไปเห็นบอลไหนกันยานี่ก็คือห้อยแมงผู้ ออพยเอาเพ็ดนเาเด็กแดงขนมกินหอยเย็นดองันร้านอาหารเขาขวบไปนี่คือการครับเพัขวบแกกัะเจามันมันมันเป็นกินน่น่ะท่านขวแบบนั้นนะมันยังเป็นหอยแงกุอง่ายขวบเอาไงมันมาแตใส่เาะอืมอันนี้เขาขวแบบเห้ยขวบเข็นง่ายพอ อืมพัด,พดกไก,ก่หนึ่งหอยแมรนึ่งปรด้ทีอินเนาอซื้อมาตทรหนึ่งไนขก้นมันนะเรื่องกินนึงคองแพนทิปโกดอนไก่แรกโฮแม่กีนน้องบนไปซื้อหอยชัมวูมปายแต่ว่าไปหาลูกเบยตินั่นเลย ตลาดขาโกพี่น so ้องอือบ so ่มีบักขาได้ลูกสาวมีวัดอันนี้บ่มีวัดบ่ได้เพียพอวัดเขาลูกสาวมีวัดก็ได้ไปลูกสาวเขาาโกิเบิดบ่สิยารอีมนน่มาเดิหอยบ่กุ้งบ่สุดยอดอือ นี่พัดครึ่งหนึ่งนังครึ่งหนึ่งไะพัดมันจะหน่อยนี่ครึ่งหนึ่งผงบักใหญ่หน่อยเนาะชิปกดอนพวกินสิตายชิปกดอนเลยชิปกดอนชิบช้ามเ่านะพวกินสตายมาทานอำเนี่ น้อยเดียวที่ห้าดอนเวียนนะกินบมได้บุได้พ่อดทกบุได้พ่นีบุได้พอทนี่ดอนก่าผมนี่นี่นีช้นี่ะอันนั้นแป้หนึ่งเขามาขายช้นนี่แหละป้าตัวขายแป้งไปไปไปชื่นแน่นป่เพิ่มทุงบักใหญ่เลยเครื่องกระสอบหน่อยอิ่มอิ่มห หิบะไรเนาะไปจับวลุยลูกเียวมาปวพลินแล้คือคือจ๊กี่นคือโบรากเนาะนอนรับแล้วคือโบยากถ้าจะกินอันลายบได้กินอินแต่ก็ค um ือเปจ๊กคุกินต่อบ่ได้โตข้าวหน่อยเนบุปเป็นเบาหวานกินลายขนาดเลยคนแห่เป็นเนาะมักจริง เอดเสียไฟก่อนละมันอันั่นล่ดเขยนแจกล่องสอาดถูกเก็งลายใส่มามอดชิปเสียมิิลงเงี้ยขอบใจเจตีพป่น้องก็แบบบานๆเนี่ยกอแม่พี่น้อง โอเคนะพี่น้องอยู่ดีไม่ห้โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้อ,ของขอขอบมุกขอบใจที่ติดตามเอฟซี FC. ตัวมุมลลกนะให้อยู่ดีมแห้งเป็นสุทุกคนร่ำรวยเงินทองเด้อเอาบายบาย